กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับผมว่าถ้าเกิดผู้เริ่มต้นเล่นใหม่หรือ comeback นะครับผมกลับมาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งควรจะเปิดซองไหนดีนะครับผมก็ อันนี้เนี่ยจะมีการอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับผมดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือคลิปล่าสุดละนะประจำเดือนนะครับผมเดือนเจ็ดนะครับผมเอาละครับ ว่าแล้วนะครับผมเรามาพูดถึงกันก่อนเลยก่อนอย่างแรกเลยนะ ก็คือจะมีคำถามเลยครับผมพี่ครับระหว่างเปิด Starter Deck กับเปิด Booster Pack หรือเปิดเป็นซองอย่างเงี้ยอันไหนดีกว่ากันนะครับผมต้องบอกเลยนะว่า Starter Deck นะครับผมจะทำให้เราเริ่มต้นเล่นง่ายนะครับผมก็คือเริ่มต้นปุ๊บเนี่ยเราจะเก่งทันทีนะครับผมถ้าเกิดเปิด Starter Deck เพราะว่าเราไม่ต้องหาของนะครับผมอะไรมากมาย ของที่อยู่ใน Starter Deck ของเขาอ่ะจะอยู่ในพร้อมอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเกิดเราเปิดการ์ด Starter Deck ซ้ำๆกันนะครับบางอันเนี่ยก็สามารถที่จะพาเราไปถึง King of Game ได้เลยนะ เพียงแต่อันนั้นจะคือค่อนข้างจะมีการสายเปย์เพราะว่ามันจะมีการ เจียดตังค์ซื้อนะครับผมมันจะมีการเติมเงินเพื่อซื้อซื้อ Starter Deck จริงๆออกมานะ ซึ่งก็ถามว่าลงทุนแพงไหมก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับผมรวมเบ็ดเสร็จละนะ ในขณะเปิด Booster Pack นะครับผม Booster Pack หรือเปิดเป็นซองเนี่ยเราจะสามารถค่อยๆสะสมเพชรและค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยๆได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็โอเคไปบางซอบางกล่องนะครับผมก็สามารถที่จะเริ่มต้นเล่นได้เลยนะ อย่างเช่น Red Eye นะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างจะพาไปได้ไกลระดับ Legend เลยก็เหมือนกันนะ แถมเปิดแค่ ห้าร้อย เพชรเองนะครับ อืม อ่ะ ถ้าเกิดเราเริ่มต้นเปิดซองนะครับผมมีซองไหนน่าเปิดบ้างดีกว่านะ ตอนนี้ซองออกมาเกือบเกือบเบ็ดเสร็จแล้วก็เกือบเกือบเกือบห้าสิบห้าชุดแล้วนะครับผมจัดว่าเยอะมากนะ การที่เราจะเลือกมานะครับผมผมจะคัดมานะครับผมชุดแรกเลยนะครับผมที่ผมอยากจะแนะนำ Judgment Force ครับทำไม Judgment Force ถึงน่าสนใจอยากจะแนะนำนะครับผม Judgment Force ถ้าเกิดเราเปิดชุดนี้เราจะได้ deck Luna Light นะครับผมซึ่งเป็น deck ที่มีความสามารถ หนึ่ง บาพลัง สอง ไม่ตกเป็นเป้าหมายเอฟเฟกกับดักและ monster นะครับผมก็คือพูดง่ายคือตัวเขาเนี่ยจะค่อนข้างจะสมบูรณ์ด้วยตัวเขาเองอยู่แล้ว คือไม่ตกเป็นเป้าหมายนะพอไม่ตกเป็นเป้าหมายขึ้นมาปุ๊บพวกเอฟเฟกต์หลายๆอย่างก็จะส่งผลถึงตัวเขาไม่ได้ บวกกับตัวเขาบ้าพลังด้วยฟิวชั่นก็เล่นง่ายนะครับผมเอาไปต่อยอดก็ได้ด้วยนะครับผมด้วย concept deck เดิมของเขาอยู่แล้วนะก็ถือว่าและของทุกอย่างก็อยู่ในชุดนี้หมดเลยนะครับก็ทำให้เปิดหาไม่ยากเท่าไหร่นะ อย่างที่สองครับสิ่งที่เราจะได้มาก็คือ deck Light Lord ครับ Light Lord เนี่ยก็คือจะเป็น deck ที่เอาไว้เกี่ยวกับโม่การ์ดนะซึ่งก็สามารถใช้ในการเล่นคู่กับตี synchro ก็ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยของที่เปิดบล็อกนี้เนี่ยแต่หลักๆจริงเนี่ยเปิดบล็อกนี้เพื่อจัด deck ลูน่านะครับเป้าหมายของการเปิดบล็อกนี้ไม่ยากเท่าไหร่ครับผมหาตัวฟิวชั่นให้ได้นะครับผมขั้นต่ำอย่างน้อยหนึ่งใบนะครับผมและตัว Yellow ครับขั้นต่ำให้ได้สักสองใบนะครับที่เหลือก็ฟิวชั่นทั่วไปพวกนี้เป็นการ์ดแบบ R กับ N ทั้งนั้นดังนั้นเนี่ยใช้เพชรไม่เยอะแน่นอนนะครับแน่นอนนะพวกไรเดนพวกนี้ก็จะติดมาระหว่างเปิดซองอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยชุดนี้ถือว่าโหดเลยนะครับนะ สำหรับ อ่า Judgment Force นะครับ อืมฮึโอเคนะครับ ข้ามไป ถัดมานะครับผมก็คือ Future Horizon ครับ Future Horizon เนี่ยสิ่งที่เราจะได้มานะครับผมจากการเปิดบล็อกนี้เราจะได้สอง deck มาด้วยกัน หนึ่ง คือ Saber Dragon Core นะครับผมซึ่งธีมของ Saber Dragon เป็นหนึ่งในธีมที่เรียกว่าโหด แต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเล่นก็เล่นง่าย ความสามารถของเขานะครับผมถ้าเกิดเราสามารถเรียกตัวใหญ่มาได้นะ ตัวใหญ่ที่ผมพูดถึงนะครับผมก็คือตัวนี้ อยู่ไหนวะ ตัวฟิวชั่น อ่ะ ตัวนี้ครับตัวนี้นะ ตัวนี้ลงมาเนี่ยเขาสามารถตีได้ถึงสามครั้งนะครับผมตีได้ถึงสามครั้งเลยนะ ซึ่ง Duel Links เนี่ยที่มี life แค่ สี่พัน เนี่ยพูดง่ายก็คือ หนึ่ง ครั้งเคลียร์มอน สอง ครั้งคือชีวิตนะครับ และในขณะเดียวกันลงมาแผงหลังฝ่ายตรงข้ามจะถูกทำลายหมดแล้วเรียบร้อยด้วย บวกกับการ์ดกับดักขี้โกงขี้โกงของเขาด้วยนะครับผมก็เรียกว่า ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะสำหรับธีม Saber Dragon นะครับผมกับดักขี้โกงของเขานะก็คือใบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โกงแล้ว แล้วก็บวกกับ ความสามารถครับผมตัว call search หาการ์ดนะครับผมเวทมนต์ฟิวชั่นที่ฟิวง่ายนะ ถามว่าพี่ครับ ถ้าผมจะเล่น deck นี้โดยผมไม่มีตัว main Saber Dragon เล่นได้ไหม ถ้าเกิดเราเล่นคู่กับไซโอ เอ้ยเล่นคู่กับไกเซอร์นะครับผมไกเซอร์ เราก็สามารถจะใช้ skill นะครับผมเรียก Prototype Saber Dragon ออกมาช่วยในการฟิวชั่นได้ด้วยนะอ่าส่วนในการ์ดจ่าย life เนี่ยก็มีการ์ดให้เลือกเยอะนะครับ แน่นอนถัดมาอีกทีครับ สิ่งที่เราจะได้มาจากการเปิด deck Future Horizon ด้วยก็คือ Super Heavy Samurai ซึ่งเป็น deck โอ ที เค นะครับผมอีกหนึ่ง deck เช่นเดียวกันนะ จัดก็จัดง่ายนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเปิด deck เนี้ยเปิดชุดนี้นะเราก็จะได้ สอง อันนะครับผมเป็นธีมอันไหนครบก่อนก็เล่นอันนั้นไปนะครับ Super Heavy Samurai ก็เป็นหนึ่งในธีม deck ที่เรียกว่ารับมือยากอยู่แล้ว เพราะว่าเขาตั้งป้องกันตีนะครับแล้วก็กระโดดตีตบหน้าด้วยนะ ก็คือค่อนข้างจะน่ารำคาญครับ เรียกว่ารับมือยากแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วสำหรับ Super Heavy Samurai นะครับ ถัดมานะครับผม Dark Dimension ครับ โดย Dark Dimension สิ่งที่เราพูดถึงนะครับผมง่ายๆ เราจะมีธีมสองหลักเลยนะครับผมที่ดีแสบๆเลยนะหนึ่ง Evoker Evoker ครับผมสาย Aleister นะครับผมซึ่งธีมเนี้ยเป็นสายธีมฟิวชั่นที่สามารถจะเล่นคู่ได้กับทุก deck เลยนะ ทุก deck ได้หมดเลยนะครับ ไปที่ไหนก็ไปได้หมดเลยสำหรับธีม Aleister นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับผมก็จะมีธีมของ Element Saber นะครับผมซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างจะโหดด้วยนะ โหดจนกระทั่งโดนแบนกันไม่ได้เยอะแยะขนาดนี้แล้วก็ยังหน้าด้านโหดได้นะครับผมและก็แน่นอนครับผมชุดนี้จะมีการ์ดเวทฟิลเนโควาเล่ซึ่งเป็นการ์ดที่บางครั้งเนี่ยแค่เราใส่เข้ามาเนี่ยก็ส่งผลถึง deck ฝ่ายตรงข้ามแล้ว ยังไม่ได้ใช้เลยแค่กลาง field ก็จะแย่แล้วนะครับ นี่ยังไม่รวมพวกสายของแบ็กเมเชียนนะครับผมที่ติดมานิดหน่อย อันนี้อาจจะไม่ได้ใช้นะมาฮาโดแต่ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีธีมพวกช็อกโกแลตพวกนี้นะครับผมซึ่งค่อนข้างจะโหดอยู่แล้วนะ สำหรับธีมนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ basic basic แล้วก็ไปได้ทุก deck จริงๆนะสำหรับมาฮาโดไอ้สำหรับอีวอเกอร์นะครับนะ ถัดมาอีกอันนึงนะครับผมสิ่งเราพูดถึงไม่ได้เลยนะครับผม ธีมซอมบี้ครับชิรานุยนะครับในความสามารถของชิรานุยเนี่ยก็จะค่อนข้างจะโหดในตัวเขาเองอยู่แล้วนะบล็อกนี้ก็จะมีเลเกคิด้วยนะครับผมซึ่งเป็นการ์ดหนึ่งในการ์ดกับดัก basic ที่คนนิยมใส่กันเยอะนะบวกกับธีมชิรานุยเป็นธีมที่เล่นกับสุสานนะครับผมดังนั้นเนี่ยของค่อนข้างจะโหดแล้วก็เล่นแล้วก็ยังอยู่หน้าด้านอยู่ทนปัจจุบันนี้นะที่เรียกว่าฝ่ายตรงข้ามรับมือยากจริงๆนะครับผมสำหรับชิรานุยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ไม่ต้องพูดถึงอะไรมากมายโหดด้วยตัวเอง ถัดมาอันหนึ่งนะครับผมกันในคงหนีไม่พ้น ชุดของ Witch of Sorcery นะครับผมซึ่งเราจะพูดถึงตัวของ Witchcraft ครับ Witchcraft เนี่ยก็เป็นหนึ่งในธีมที่ไปที่ไหนก็ได้เช่นเดียวกันนะเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเขาก็อยู่ในคอนเซ็ปต์ของเขาอยู่แล้วยิ่งถ้าเกิดเล่นคู่กับจอมเวทด้วยกันเองอีกยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่ครับ Witchcraft นะคือถ้าเกิดไปกับใครก็ไปได้อยู่แล้วเพราะตัวคอนเซ็ปต์เขาก็โหดอยู่แล้วและถ้าเกิดไปเล่นคู่กับสายจอมเวทด้วยกันเองจะยิ่งโหดขึ้นกว่าเดิมนะครับผมสำหรับ Witchcraft นะที่เหลือก็การ์ดทั่วไปอาจจะไม่ส่งผลต่อตัวเกมเท่าไหร่นะแต่ชุดของ Witchcraft เนี่ยยังเป็นหนึ่งในธีมที่น่าสนใจนะครับที่เหลือก็จะมีอาจจะเป็น High Speed ลอยบ้างซึ่งเป็นธีม Synchro นะครับผมก็เล่นง่ายเช่นเดียวกันนะ สำหรับ High Speed ลอยนะครับผมแต่ก็ต้องไปตุนหา monster Synchro ดีๆมาใช้ด้วยนะครับ โอเคหลักๆก็จะมีแนะนำอยู่แค่นี้เองนะครับผมสำหรับตอนนี้ที่อยากจะแนะนำให้ผู้เริ่มต้นนะครับผมเล่นใหม่หรือผู้ที่ comeback กลับมาเล่นอีกรอบนึงเนี่ยก็จะเปิดแนะนำตามชุดนี้นะ ถามว่าพี่ครับไม่แนะนำ Blue Eye หรือ Black Magician เหรอครับผมคือ Blue Eye กับ Black Magician เนี่ยมันเป็น deck ที่ดีนะครับผมเพียงแต่ว่าการเปิดจะจัด deck พวกนี้ค่อนข้างจะใช้เวลานะครับผมพอสมควรนะครับถามว่า ดี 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 พี่ไม่แนะนำเล่น ดี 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 เหรอ ดี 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 ก็ถือว่าเก่งนะแต่เพิ่นถ้าเทียบกับไอธีม meta ที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยก็ถือว่ายังค่อนข้างจะต้องฝึกกันหน่อยนะครับผมสำหรับอนาคต ดี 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 ตอนนี้ยังไม่มีการ์ดเสริมออกมานะแต่อนาคต ดี ดี เสริมเมื่อไหร่ก็ถือว่าโหดเมื่อนั้นรอมันมาก่อนแล้วกันแล้วค่อยกลับมาพูดถึงอีกรอบหนึ่งนะครับโอเควันนี้ก็คงจะมารีวิวเพียงแค่นี้นะครับผมหากชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ